เพื่อนอยู่ไหน เออเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
กลางกำลังดูแฟชั่นเพิ่ม
เหรอ
เต็มไม่พอ
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เงินไม่พอ เชดเพื่อนก็เท่เลยว่ะ
เอ๊ะเป็นไง
เช ดมีบูมีปีกว่ะ
โคตรเท่ดูครับดู
เนี่ยวันนี้คนทักเยอะปะ
คนกล้าคุยกับกูเลยเพื่อน เรื่องกูเป็นบ้ามั้ง
มึงไม่เหมือนคนบ้าหรอกมึงคิดไปเอง
ทองปกติแม่งก็บ้าอยู่แล้วนะนี่มีปีกด้วยไอสัตว์ ไม่กล้าทักกูเลยอะ
กูว่ามึงเยอะเหมือนกันนะ
แต่มันเข้านะจริงมันเข้านะ
เออเหี้ยแม่งแบบ
ว่าไม่ได้นะ
กูนึกว่าแบบมังกร
โคตรเข้า
มังกรฟักทองมังกรเอาหัวจุ่มฟักทองอะไรเงี้ย
คือ เขาเรียกว่าอะไรวะไอตัวที่มันผสมกันเยอะๆอะคิเมล่าเออกูคือคิเมล่ากูเริ่มบ้าแล้วเพื่อนเนี่ย
อะไรนะ
เหี้ย ตีสาวก็ไม่กล้าจีบแล้วทุกวันเนี้ย
เอาไม่รอครบอาทิตย์หนึ่งก่อนเนี่ยเพื่อนตอนนี้มึงก็เล็งๆไปก่อนเพื่อน
โอ้โห
เล็งไปก่อน
ขนาดนายกยังล้อกูอะมึงคิดดูดิ
จริงเหรอมึงโดนล้อด้วยเหรอเชี่ยคนไหนวะบอกกูดิจะกระทืบให้โทษนะครับขอโทษครับขอโทษครับถ้าอยู่ตรงนี้ขอโทษครับไม่ไม่ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
คือ ทุกคนเลย ฟักทองนั่นมันบอกจะกระทืบคุณอะ
เฮ้ยอะไรเพื่อนมึงก็มั่วแล้วเพื่อนไม่ได้พูดครับขอโทษครับไม่ไม่ได้พูดครับ
เนี่ยฟักทองจะบอกว่ากระทืบคุณอะ บอกว่านายกแน่แค่ไหนวะฟักกระทืบแม่งอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันบอกไอ้เนี่ยไอ้นี่มันบอกนั่นน่ะไอ้ที่มันใส่มุงอะบอกครับไม่เคยพูดครับ
ไม่ใช่ มันจะกระทืบนายกยอม
ไม่เคยพูดครับ
ยอมได้เหรอครับ
ทำไมเพื่อนชอบใส่ร้ายอ่ะผมเป็นคนดีดูเสียงผมดีผมไม่สบายแบบผมจะมีเป็นแรงไปพูดอะไรขนาดนั้น
โอ้ผมผมผมแค่พูดความจริง เรียกน้ำตา
ไม่ใช่น้ำตาเพื่อน มันเจ็บคอ
เพื่อนแม่งเรียกน้ำตาว่ะ
ไม่ไม่ใช่คนสำออยขนาดนั้นเพื่อนแต่มันเป็นความจริงมันก็ไม่เคยพูด
รู้ไหมเราเป็นหมาหัวเน่าแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะเขาทิ้งเราไปกันแล้วเหรอ
เขาทิ้งเราไปหมดแหละ เออ
เอาเขาออก
แต่ผมสงสารพี่คนนี้นะเนี่ยเวลาไปเล่น airdrop เขาก็ยืนคนเดียว
เห็นไหม
จริงเหรอเพื่อน
ขนาดนายกสงสารกูเลย
ไปยืนไปยืนหลบหลัง airdrop ข้าง airdrop อะ
เออกูไปคนเดียวอ่ะ
แล้วสรุปว่าตอนเขาเก็บเขาเก็บ
ไม่ไปกับกูเลยอ่ะ
airdrop หรือเก็บฟักทอง
เก็บฟักทองเขาบอกว่าเอาฟักทองก่อนเอาฟักทองก่อน ไอ้กูไม่ได้เกิดเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ดีนะเขาไปนั่งแอบแล้วหลบไปเป็นท้ายๆนะท้ายๆ
คือคุยแบบโคตรมิดอ่ะคุยแบบข้างไงดอกอ่ะ
จริงเหรอเพื่อน
จริงเขาไม่เห็นเลยนะเขาไม่
ใช่
เชี่ยคนเนียนอ่ะ
เห็นเลย
เนียนจัดไอ้เหี้ยตัวก็เล็กเล็ก
แล้วแล้วทำไมเขาออกวอลกันแล้วอ่ะหรือว่าเขาแบบพร้อมจะโบยบินกันแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาไปนอนแล้วมั้ง
อ๋อ ว่านึกว่าแบบ
ใช่วันนี้
นึกว่าเพื่อนทิ้งกันหมดเลยแบบยังไม่ทันอะไรเลย
นี่ไม่มีใครเล่นกับกูเลยเขาคุยเรื่องแก๊งเรื่องอะไรกันเขาไม่เล่นกับกูเลย
ทำไมอ่ะ เขาชิงชังเหรอเชี่ย
แต่ฉลามเล่นกับกูนิดนึง
มึงไม่ชิง
ก็ทิ้งกูไปแล้วแก๊งกันนะเดี๋ยวเขาขึ้นแล้วน่ะ
จริงเหรอไหนดูดิ
เขาขึ้นสูตรขาวอ่ะ
สรุปเขาเลี่ยงสีเหรอ
ใช่เขาเอาสูตรขาวอ่ะ
เชี่ย
มันทำโลโก้นะมัน มันส่งโลโก้ให้ดูด้วย
เอาไอ้เหี้ย มึงเป็นกูกูตีสูทแดงมึงดูสภาพกระโดดลงรถ
โลโก้
<laughs> อยากมึงดูเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราหรอกจริง
โอ้ฟักทองสองตัวเลยเหรอพี่ชาย
เอ้ยสองลูกดีกว่าพี่ชายเอ้ย
อ๋อ
เรียกประตูเลย
สองลูกนะสองลูก
พี่ชายเอาฟักทองมันเอามาจากไหนอะ
เห็นไหมเพื่อนผมบอกแล้วแฟชั่น อยู่ในร้านเสื้อผ้าครับ
โอ้คุณคุณอย่าไปแต่งตัวตาม
ร้านร้านเสื้อผ้าเหรอ
ใช่ครับ
แค่ร้านเสื้อผ้า
ชุดท้ายๆเลยมั้ง
นายกเอาเข้ามาพวกผมเลยนะผมบอกก่อนเลย
โอเค
ชุด limited สำหรับผมเลยนะ
จริง
โอ้ย
ของจริงเสียค่าลิขสิทธิ์นะครับ
แล้วแล้วแล้วปีกบินได้ไหมฮะ
บินไม่ขึ้นนะเดี๋ยวคุณ หนักฟักทอง
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
คือเขาเดิน
เนี่ยเขากล้าคุยกับเราด้วยวะ
เห็นไหมบอกแล้วเพื่อนใส่ชุดฟักทองอ่ะแบบ จะทำให้มึงอ่ะมีแต่คนอยากมาคุยด้วย
รอไปชิงธงนี่กูไม่ได้เดินเลยนะ
ใช่ โอ้ยทุกคนดูนี่ ตึง เจ็ดเก้าสองศูนย์ แล้วเราต้องใช้ให้หมดเราถึงจะแลกได้ทุกคน เราจะซื้อกาชาหมดเลยไหมหรือว่าจะเอา เอากาชาหมดเลยไหมครับแต่ถ้ากาชาหมดเราอาจจะได้รถอีกคันนึง หรือต้องแบบ คือเราต้องใช้ด้วยอะประเด็นอะเราเก็บยอดไว้ไม่ได้อะ
Okay.
ซื้อ ซื้อไปก่อนยังไงของข้างในมันได้ใช้อยู่แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบโอ้โหที่ทำไมการใช้เงินมันเครียดขนาดนี้เนี่ย <laughs> มันตื่นเต้นมันมีเวลา
ต้องพาวไหม
ซื้อ ซื้อไว้ก่อน อ่าอันนี้อันนึงแล้วก็ที่เหลือกาชาหมดเลยแล้วกัน ร้อยสี่สิบลูกบุ้ง หมดเฮ้ยแล้วอีกสามบาทอะ เฮ้ยนี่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  ทุกคนดูนี่ ใครจะเอาอ่ะขอโทษทีนะครับของพี่ครับน้องของพี่ครับน้องปัง ของพี่ครับน้อง ของพี่ครับน้อง ทุกคน
อะไรอีก
เราเปิดให้เราลองดูเราจะมาดู react เพื่อนเราว่าแบบเพื่อนเราแม่งจะรู้สึกยังไงดู เชี่ย ตำนาน
เอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวแกล้งบอกว่าไปเข้าห้องน้ำมา
มึงขโมยตังค์พ่อตังค์แม่ไปอีกแล้ว
<laughs> บอกว่าเราเราขโมยทั้งพ่อทั้งแม่มาเปิดอีกแล้ว ไม่ได้ขโมยครับหมาผมให้มาครับเพื่อนมาแล้วเพื่อน
น้องเบิร์ดดูไหม
อะไรเพื่อน
ยี่สิบอ่ะ
ที่ยี่สิบอะไรวะ
มันขึ้นชื่อฮัลโหลกูไม่ได้โง่
คือชื่ออะไรเพื่อน
มันขึ้นชื่อ
ชื่ออะไร
มันขึ้นชื่อเมื่อกี้มันขึ้นชื่อเลยฮัลโหล
ชื่ออะไรวะงง อะไรวะเพื่อน มึงพูดอะไรเนี่ยหมายความว่าไงเนี่ย มึงหลอนอะไรปะเนี่ยน้อยจังอะจริงปะเนี่ย เราเป็นหนึ่งในสามของคนในประเทศเลยเหรอ โอ้เสียตังค์ด้วย โอ้ เดี๋ยวไปเก็บก่อน เดี๋ยวเราเบิกเบิกเบิกมาแอคแอคเบิกมาแอคทุกคน
รถโลไปแต่งเหรอ
เออเออเดี๋ยวเอารถโลไปแต่งดีกว่า
เออรถโลไปแต่งไป
เบิกรถโลแป๊บเขาจะให้แต่งเหรอเพื่อนแต่งฟรีจริงเหรอ
แต่งฟรีเสียแค่ค่าค่าบัตรไม่ก็ค่าเปิดอู่อะอย่างงี้ดีกว่า
อ๋อ โอเคเอาแต่งเองก็ได้ปะ
จริง เดี๋ยว
อะไรเพื่อน
กูไม่กล้าขึ้นเลยเหี้ยคันนี้
ทำไมอ่ะเฮียก็รถโลไงเพื่อน แต่งเลยไหม
ไม่แต่งเองเลยให้ช่างแต่ง
ให้ช่างเขามีงานทำหน่อยอ่ะให้เขาแต่งเลยเดี๋ยวเขาเหงา
แต่งให้เพื่อนผมหน่อยครับช่าง
ได้ครับ
อันนี้อันนี้รถโลแต่งฟรีป่ะครับ
ไม่แน่ใจอ่ะ
โอ้ โลแต่งฟรีโลแต่งฟรี
เอาวันที่ห้าก็ได้ครับ
ผมยัดสุดทุกอย่างเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ เนี่ย
เกาะเวลไหนครับ
เต็มครับ
กันชนหน้าครับ
อ๋อขอขอดูใหม่นะครับ
อันนี้หนึ่ง สอง
หยุดครับเจ็บ
เดิมครับ
สอง
ใครเปิดได้อ่ะใครเปิดได้อ่ะ
ครับ
เขาเขาไหน
ผมครับผมครับผมเปิดเปิดลูกเดียว
กันชนหลังครับ
นี่เหรอ
ได้เลยครับโคตรตึง
เยอะสะสมหรือว่ามึง
ก็ลูกเดียวนะเพื่อน
หนึ่ง สอง เดิมครับ
ข้อสองครับ
อันนี้แต่งอะไรอะพี่
สองครับมันเป็นสีสองนะ
ครับ
ผมไม่เห็น
สีรองอันนี้หลังคาครับ
เอาไว้หายใจครับเอาครับ
หมดแล้วครับภายนอก
สีครับ
ต่อไปสีครับเอาสีอะไรครับ
เอาอันนี้ก็ได้ครับ
สีมันดูเด่นดีอะ
อันนี้ก็ได้ครับ
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม อ๋อคร
เรียบัร้อยครับ
บ ไปเก็บรถก่อน
ครับ
เพื่อน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเสียงเลยอะเสียงแต่
เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนหรือว่าจะว่าจะเปลี่ยนเองอะ
Okay.
เกรงใจเขาเรื่องมากอะเพื่อน
<laughs>
ดูนี่มันแรงขนาดไหนวะนี่ไงเพื่อนต่อไปเรามีรถไว้ไปล่า ห้าหัวแหละมันเจอเดี๋ยวมันเจอ
เออ ไอ้เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย
โคตรตึง
เดี๋ยวจรวดก่อน ไอ้เหี้ย สองร้อยแปดสิบเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแรงเกิน ไอ้เหี้ยแรงเกินไอ้สัสเลย
แรงไป แรงกันขับสองล้อเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอขออีกรอบนึงเหี้ยชอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยแรงเกิน
ไม่ชอบอ่ะ เชี่ย
เหี้ยรถตำรวจตามไม่ทันจริงคันเนี้ย
เชี่ยตำรวจจี๊ดอ่ะ
บอกเลย
ไม่รู้จักฟักทองแบบว่า ตัวตึงสโน แค่นี้ก็ตาตึงแล้วแค่เมื่อวานก็ตาตึงตายแล้ว
ไอ้เหี้ยสองร้อยแปดสิบไอ้สัสไอ้เหี้ยสองร้อยเก้าสิบไอ้เหี้ย
ตึง ไม่เห็นถึงสองเก้าเลยเหรอ แต่ตำรวจจี๊ด
สองเก้าเลยเมื่อกี้
เชี่ยนี่นี่เพื่อนกูทำได้แล้วเชี่ย
เออ เหี้ยแรงเกิน
โหแรงเกินว่ะ ว่าไม่ได้ว่ะต้องผ่อน
เอาสภาพกับรถไม่เป็นเนาะ
เอ้ยกูขับไม่ได้
เรา ก็กลับรถดี
กลับไงอ่ะ
ดีๆอ่ะ โอ้สภาพ
กูลองแล้วมันไม่ได้เพื่อนมึงนั่งในรถแหละ กูแรงเยอะ ตรงนี้แหละ จุดนี้ลูกแรกได้เลย เราเปิดกี่ลูกดีเปิดร้อยลูกเนาะ เริ่ม ได้ลูกแรก กาชาเงินแดงไปดิ ทีละห้าเลยเหรอ โอเค ห้า หนึ่งร้อยลูกผ่านไปครับ เงี้ยว ได้กาชาเงินเขียวมาสามสิบห้าลูก ได้ กาชาอาวุธมาสามได้ปูนมาสามสิบลูกไวเบเนียมมาห้า เก็บ บ๊ายบายครับขอบคุณความรักจากทุกคนครับรักเหมือนกันจุ๊บมา